และมาอยู่ตรงนี้ดิฉันได้มาพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ท่านก็คือผู้ใหญ่สมรเข่งสมุทรอยู่ตรงนี้แล้ว ผู้ใหญ่สมรสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มารบกวนยามเย็นหน่อยนะคะ
ไม่รบกวนดีใจค่ะที่มา
<laughs> ค่ะ ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านมานานกี่ปีแล้วคะ
สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ด ปี เป็นคนพื้นเพดั้งเดิมที่นี่เลยไหมคะ
ค่ะ เกิดที่นี่เลยค่ะ ตั้งแต่พอจำความได้ก็เกิด เกิดที่เนี่ย
อืม
โตมากับที่เนี่ย แล้วก็เคยอยู่กับแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
สี่ห้า กิโลเนี่ย เคยเดินมาแล้วบนแผ่นดิน สี่ห้า กิโลที่หายไป
โอ
อ่า
้
แล้วก็มีหลักฐาน แล้วก็เห็นกับการที่ว่าผู้คนต้องอพยพ
ค่ะ
พี่น้องใต้โดนอะไรเราก็โดนด้วย แหลมตะลุมพุกพายุเกพายุรินดาพายุขนุนโดนหมดนะคะ
ค่ะ
คือก็ขอบคุณมากเลยคุณ Saisawan วันเนี้ยที่ได้มาจะได้สื่อออกไปว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาช่วยกันแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ต่างคนต่างเดิน
ค่ะ
ประเทศชาติจะเป็นยังไงฉันก็ต้องอยู่ ต้องพาลูกพาหลานอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ไม่ได้จะคิดจะเอาชนะธรรมชาติ แต่ทำอย่างไรเราจะอนาคตของลูกหลานเราจะต้องมีแผ่นดินอยู่
อืม
ที่เสียไปแล้วก็ช่างมันเถอะ <chuckles>
ค่ะ
ช่างมันเราไม่คิดไปเอากลับคืนมา แต่ทำอย่างไรเราจะรักษาแผ่นดินที่เหลืออยู่ไว้ให้ลูกหลานเราในอนาคต
ให้แผ่นดินมันหยุดอยู่แค่นี้ไม่ล้ำเข้ามาอีก
อ่า ให้มันหยุดอยู่แค่นี้ ใช่ใช่
ผู้ใหญ่สมรปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสี่จะเข้าห้าสิบห้าแล้วค่ะ
ห้าสิบสี่
ค่ะ
ตอนที่เกิดมาเนี่ยบ้านพ่อแม่ผู้ใหญ่สมรนี่อยู่ตรงไหน
ก็เลยวัดนะคะ อ่า เลยวัดไปประมาณกิโลกว่านี่จะถึงชุมชน กิโลกว่านะคะ
ค่ะ
ถึงชุมชน เพราะวัดเนี่ยเขาจะสร้างไว้ท้ายหมู่บ้าน เรามีภาพ
ค่ะ
แล้วก็ออกจากชุมชนไปประมาณ สองสาม กิโล
โอ 어
รุ่นชั้นนี่สองกิโลกว่าเป็นแผ่นดิน ฝ่าจะวิ่งออกไปจากชุมชนไปถึงชายทะเลอะ
ค่ะ
สมัยโบราณนี่พวกปลาโลมาเนี่ยเหมือนปลากระบอกของพวกเรา ปลาเจ้าพ่อโป
หาได้ทั่วไปเจอทุกวัน
<chuckles> ค่ะจ้ะ แล้วก็ปลาวาฬเนี่ยเข้ามาโบกน้ำมา โอ้โห มาเรายืนอยู่บนตลิ่ง พ่อแม่พี่น้องก็ไปออกวางปลาก็แบบเหมือน เหมือนของเล่นของพวกเราอะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่นึกจะเป็นแบบนี้ไง ไม่นึกเลยว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างนี้ เรามองแต่อดีตที่แบบโอ้ยรุ่งเรือง ธรรมชาติทรัพย์สมบัติ
สมบูรณ์
ขุมสมบัติ ซุปเปอร์มาร์เก็ต เรียกว่าเรามีต้นทุนคือทรัพยากรธรรมชาติ แต่เดี๋ยวนี้เราต้องสู้กับภัยพิบัติ
อืม
ต้องสู้กับธรรมชาติ แล้วก็ต้องสู้กับมนุษย์ ต้องสู้กับนายทุนทุกสิ่งทุกอย่าง คือชีวิตต้องสู้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ก็ฝากถึงทุกคนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทุกๆท่านเราต้องช่วยกันแล้ว ในอนาคตเนี่ยเราจะไม่มีแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานนะคะ
ค่ะ
มีเงินมีทองมันก็ไม่มีความหมาย ยิ่งโบราณสถานหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มหาศาลเราประเมินค่าไม่ได้
อืม
พวกโบราณสถานอะไรพวกนี้ถ้าเราปล่อยให้มันพังเข้าไป แล้วอนาคตประเทศชาติจะเป็นยังไง
จะเหลืออะไรนะคะ
จะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานในอนาคต
เมื่อกี้ชอบอยู่คำหนึ่งผู้ใหญ่สมรบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากย้อนกลับไปบอกมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่รอบตัว
ใช่ใช่ โอ้โห ใช่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ทันสมัยมากแต่ว่าบรรยายให้ฟังหน่อยค่ะ
ออกไป
ที่บอกว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนเข้านอนและมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่รอบตัวเนี่ย
อืม <chuckles> คือ
มันเป็นยังไง
คือเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็อยากกินอะไรเราก็ไปเอาจะล้วงหอยก่อนเนี่ยเจาะดินไปแอ่งหนึ่งเนี่ยหอยพิมพ์เป็นหลัวหอยหลอดหอยพิมพ์หอยหอยลายนะคะหอยลายเนี่ยโอ้โหหวานกรอบนะคะไม่ใช่เน่าๆอย่างทุกวันนี้
โอ้โฮ โอ้โฮ
หอยพิมพ์ตัวเป็นครืบๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปูเค็มปูแสมโอ้โหสารพัดปูทะเลเด็กๆเอาไม้เนี่ยไปแหย่ๆมันจะเป็นพวงๆ
ค่ะ
ปลาเทียวปลาจังหรือปลาตินคือจะกินอะไรอ่ะมันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราไปเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นทรัพย์สมบัติขุมสมบัติเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นที่เกิดที่อยู่อาศัยที่กินที่นอนและอาจจะเป็นที่ตายของเราที่เราหวงแหนอย่างทุกวันเนี่ยที่เราต่อสู้กันกับประชาชนทั่วไปที่ต่อสู้เนี่ยเพื่ออนาคตของลูกหลานเพื่อคนกรุงเทพขุนสมุทรจีนล่มสลายประเทศชาติเขาจะไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่าแหลมสิงห์เนี่ยหมดไปแล้วอ่ะหมู่บ้านแหลมสิงห์หมดไปแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากแผนที่ประเทศไทย
ค่ะ
ถามว่าประเทศชาติจะเป็นยังไงเราก็ต้องอยู่
ค่ะ
คนข้างหลังเขาไม่รู้ช่างเขาแต่เราต้องช่วยเราเป็นชนกลุ่มน้อยที่จะต่อสู้ไว้ถ้าหากว่าคนอย่างพวกเราไม่ต่อสู้ไว้ไม่มีใครจะสู้แล้วเพราะเราเราเกิดมาเนี่ยเราอยู่กับธรรมชาติเราหนีมาตลอดเลยคือชีวิตคนคนชีวิตคนคนหนึ่งที่เนี่ยมีบ้านสิบหลังสิบเอ็ดหลัง
ค่ะ เพราะสักพักก็ต้องย้ายสักพักก็ต้องย้ายน้ำทะเลไล่มาตลอดเวลา
อ่ะใช่ใช่ไม่ใช่รวย <laughs> จ้ะ พี่น้องใต้โดนอะไรเราก็โดนด้วยชีวิตเนี่ยจำความได้นะพี่น้องใต้โดนอะไรแหลมตะลุมพุกเราก็โดนพายุเกเราก็โดนพายุขนุนเราก็โดนมีครั้งนี้แหละที่เราไม่โดนเพราะว่าพี่น้องใต้ก็โดนน้ำเขา
อื
น้ำป่าถ้าเป็นน้ำทะเลเราจะโดนหมด
ม ๆ อืม
พี่น้องใต้ไม่ต้องเสียใจเราก็โดนแต่เราไม่เคยตายเราโชคดีฝ่าเขาคือเราน้ำตื้นพัดมาเราก็ไม่เสียชีวิต
อย่างงี้ อย่างถ้า
อืม
ถ้าพูดอย่างงี้ถูกไหมคะ เวลาที่พอมีข่าวใหญ่ ๆ ว่าเจอน้ำทะเล
อ่า
เจอน้ำอะไรเข้าไปเนี่ย เจอคลื่นซัดแรง ๆ
อ่า
ข่าวมันจะไปทางใต้เสียเยอะจริงๆ
อ่า
ตรงนี้นี่คือ
โดนหมด
คือ คืออยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวแต่ว่าบางคนมองไม่เห็นถูกไหมคะ?
ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง มองไม่เห็นยี่สิบฝากกิโลแค่นี้และอย่างหนึ่งว่าพวกเราเนี่ยก็อยู่กันตามยถากรรมพังมาเราก็ปลูกใหม่ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีเยอะใช่ไหมเอ่อไม้ไร่อะไรเงี้ยก็หาได้
ก็ปลูกอยู่กันง่าย
เอ่อปลูกได้ค่ะอยู่กันง่ายๆคือแบบสภาพที่ว่าพออยู่พอกินแล้วก็พอเพียง
ๆ อืม
เหมือนอย่างในหลวงท่านต้องการว่าไม่อยากให้ลูกหลานท่านย้ายถิ่นให้อยู่ในชุมชนใช่ไหมเนี่ยเราไม่เดือดร้อนอะไรอะไรเลยนอกจากที่พังแล้วก็ต้องย้ายบ้านคือการเป็นอยู่เนี่ยเราก็ยังอยู่อย่างพอเพียงกุ้งหอยปูปลาสารพัดนะคนขยันคือไม่มีการอดตาย
ค่ะ
ทุกวันเนี่ยคนแก่อายุแปดสิบเก้าสิบก็ไปเก็บหอยแครงที่ที่ที่เราได้อยู่กินทุกวันเนี่ยคือเพราะการที่มาช่วยกันอนุรักษ์เรามีนายทุนที่มาแย่ง
อืม
สมัยก่อนบ้านเราที่พังเลยวัดไปกิโลฝ่าเนี่ยเลยโบสถ์ออกไปกิโลฝ่าจะเป็นชุมชนเก่าแก่ของเราเราขายสคหนึ่งเพราะว่าหลวงให้สคหนึ่งขายให้กับนายทุนบอกนายทุนเนี่ยโง่ซื้อที่ในน้ำแต่ตอนเนี้ยมันย้อนกลับมาเล่นงานเรา
อ๋อ
เขาจะให้เราเช่าทะเลใช่ไหม
อืม
จะมาทำฟาร์มหอยมาทำฟาร์มนกนางแอ่น จะให้เราเช่าทะเล ซึ่งเราหากินอย่างอิสระ เป็นทรัพย์สมบัติขุมสมบัติแต่เราก็ต้อง
เราอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ใช่ แต่เราต้อง
แต่ตอนนี้เราต้องจ่ายค่าเช่าเพื่อที่จะทำกิน
ใช่แต่ ใช่ เขาจะมาเก็บค่าเช่าเราให้เราเช่าทะเล แล้วเราก็ต้องสู้สิ เราจะเช่าได้ยังไง เราหากินอย่างอิสระมา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละคือ
ค่ะนี่คือสิ่งที่ต่อสู้กันมาโดยตลอด
ใช่ เราสู้กับธรรมชาติไม่พอตอนนี้เราต้องรบกับมนุษย์ ต้องรบกับนายทุน
ซึ่งอันนี้เหนื่อยใจกว่า
เหนื่อยใจมากเลย
ผู้ใหญ่จำ จำสัญญาณแรกนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กมาจนโตเนี่ย สัญญาณแรกที่รู้สึกได้ว่าไม่ปกติแล้ว แผ่นดินมันเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ตอนนั้นจำความได้ไหมคะว่าอายุสักเท่าไหร่
ก็ก็ ก็ปีพศยี่สิบเนี่ย มันจะหนักมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่มาสัญญาณที่ว่ามันสื่อให้เรารู้ว่าเราต้องต้อง
ว่า อันตรายแล้วอย่างเงี้ย
ต้องต้องอันตรายแล้ว เราจะทำยังไงกัน เราต้องตื่นตัวแล้ว เรา เราเริ่มกลัวแล้ว คือ คือหลังสึนามิ
อ๋อ
หลังสึนามิเนี่ยมันจะมีที่ตรงข้างโรงเรียนเนี่ย สิบกว่า สิบกว่าเส้น ประมาณ สิบสาม เส้น ชั่วสี่เจ็ดมันจะพังแวบหมดเลย หายไปเป็นน้ำเลย
นั่นคือวูบหลังสึนามิ
วูบวูบหลังสึนามิคือเปลี่ยนแปลงธรรมชาติดินฟ้าอากาศเปลี่ยนหมด ลมเคยเข้าเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยเขาจะพัดเราจะรู้หมด รู้น้ำรู้ลม อ่า ลมตังฮวงมาเนี่ยเคยจะขึ้นจากร่อง อ่า กี่เดือนเขาจะกำหนดได้หมด คนโบราณกำหนดน้ำกำหนดลมได้หมดเลย รู้หมดน้ำลมอะไรเนี่ยรู้หมดกำหนดได้แต่นี้ไม่ใช่หลังสึนามินี่ พอพายุตั้งปุ๊บ โอ้โห มันมากระเจิดกระเจิงหลังคาเปิงหมด อ่ากลับตัวยังไม่ทันเลย ลมตะวันตก เขาจะเรียกว่าลมหมาแหงน ลมไซฮวงอะไรจะมา เขาจะรู้หมด ทำไมถึง ทำไมถึงเรียกลมหมาแหงน แล้วก็คนมันแหงนด้วยนะมันใส อ่า ลมเหนือลงมานี่ ลมพระสมุทรเจดีย์ ลมหนาว เขาจะรู้หมดเลยว่า เออ
นี่คือภูมิปัญญาของคนที่อยู่ชายทะเลจะรู้จักดีเรื่องเหล่านี้
อ่า ใช่ ใช่ เขารู้หมดเลยว่าน้ำสีเนี้ยคืออะไร เขาตักน้ำขึ้นมาดมเนี่ยเขารู้เลยว่าปลาอยู่ข้างหน้านี่เป็นปลาอะไร เป็นปลาชะลั่น ปลาแป๊กกัง ปลาทู
โอ้โหลึกซึ้งขนาดนี้เลย
ลึกซึ้งขนาดนั้นดีด แม้แต่น้ำเนี่ย ปลาเนี่ยมันดีดเนี่ย มันจะขึ้นจุ๋ยแสแล้วมันขึ้นสีนี่ปลาอะไรนี่ปลาลังเกยปลาทูปลาอะไร เขาจะรู้หมด เรียกว่าภูมิปัญญาอยู่กันเหมือน เหมือนอัจฉริยะ
ค่ะ
อัจฉริยะของบ้านนอก
ค่ะ
ของบ้านนอกของคนโบราณ
ค่ะ ค่ะ คือคัมภีร์ชีวิตของคนที่อยู่กับทะเลอืม
อ่า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ หนึ่งเจ้าพ่อหนุ่มน้อยดอยชายศักดิ์สิทธิ์มาก อีกอย่างหนึ่งคือปลาเจ้าพ่อปู่ เจ้าพ่อปู่ก็คือปลาวาฬ ปลาวาฬเนี่ย เจ้าพ่อปู่ลูกจะวางปลาวางอวนนะ ให้พ่อปู่รอดออกไป มันเป็นฟาร์มลี้ลับ เป็นฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างสื่อระหว่าง
ชาวประมงกับทะเล
แบบชาวประมงกับทะเลนะคะ กับทะเล เขาก็จะไหว้หอยยตีไหว้ผีไหว้อะไร แล้วหลังที่ญี่ปุ่นเดินโดนข่าวเนี่ย มันมีปรากฏการณ์ปลาโลมาลอยมาตาย
ที่นี่เหรอคะ
เต่าที่เนี่ยเรายังมีเต่าเต่าเยอะแยะเลย แต่ปลาโลมาเราไปห่ออวนฝังไว้ ธรรมชาติมันบอกสัตว์ทะเลตายเยอะแยะไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอไม่กี่วันเกิดสึนามิเห็นไหมว่า
อืม
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าสัตว์มันรับรู้ก่อน
ค่ะ
สัตว์มันรับรู้ก่อนโอ้โห
ค่ะ มันมีสัญชาตญาณที่ที่คนไม่รู้
มันมีสัญชาตญาณ ใช่ สึนามิไอของของญี่ปุ่นคราวนี้ก็กระทบเรานะธรรมดาน้ำเราจะแห้งน้ำมันกลับดันขึ้นมาเต็มตลิ่งถ้าเป็นน้ำเกิดเนี่ยเราก็ต้องโดนอีกโดนด้วยก็ถึงบอกว่าพี่น้องใต้โดนอะไรเราก็โดนด้วยพี่น้องใต้ไม่ต้องเสียใจแต่ว่าเราไม่ได้เคยเรียกร้องต่อสู้อะไรอยู่กันไปตามยถากรรม
เหรอคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใกล้กรุงเทพแค่เนี้ย
ค่ะ
อ่า
สัญญาณแรกที่เห็นคือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสัญญาณที่ใหญ่มากแล้วก็ทำให้เกิด
อ่า อ่า ใช่ เร็วมาก
ทำให้เกิดร่องรอยว่า ว่า ว่านี่แหละขุนสมุทรจีนกำลังจะหายไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
อ่า
คือเริ่มมาตั้งแต่หลังสึนามิ
หลังสึนามิ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ทีนี้หลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจนถึงปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพัฒนาการอะไรบ้างที่เรามารวมตัวกันที่เราบอก
อ่า
คนทั้งประเทศว่า ว่าเรามีปัญหา
ก็คือเราก็ลองผิดลองถูกเราก็ช่วยเหลือตัวเองมาตลอดไม่ว่าเขื่อนดินเขื่อนไม้เขื่อนหินเราทำมาตลอดแต่ก็มีหน่วยงานภาครัฐนะบางส่วนนะตอนนี้เขาก็มีไม้มาช่วยบ้างอะไรบ้างเขื่อนที่เราประสบความสำเร็จก็คือเขื่อนสลายกำลังกำลังขึ้นแต่ต่อไปในอนาคตอ่ะ
ทำยังไง เป็นยังไงนะคะ
เขื่อนสลายกำลังขึ้น
เขื่อนสลายกำลังคลื่นทำยังไงคะ
ขึ้น ก็คือเป็นแบบเป็นพวกเสาอะไรพวกเนี้ยนะเขื่อนไม้ไผ่เนี่ยมันก็ดีมันก็อยู่ได้สองปีสามปีอะไรเงี้ยคือทูทูแต่เราต้องทำให้ทันนะในสองสามปีเนี่ยพอเรามีไม้ไผ่ที่ที่หนาแน่นเนี่ยแต่เราต้องปลูกป่าให้ทันแต่ในสองสองปีเนี่ยเราปลูกป่าไม่ทันพอไม้ขาดมันก็ไปอีกของทุกอย่างที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันดีอย่างไส้กรอกทรายเนี่ยเขาจะให้เนี่ยเขาคิดค้นมาดีแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับเราของเราเนี่ยมันเป็นหาดโคลนเราหากินกับธรรมชาติหาดโคลนใช่ไหมถ้าทรายแตกเราก็แย่ของทุกอย่างเนี่ยดี
คือแปลว่า แปลว่าเอ่อ
ความเหมาะสม
ความเหมาะสมของสภาพพื้นใต้ทะเลแถวหาดบ้านเรา
อ่า อ่าจ้ะ อ่า
เพราะเราเป็นโคลนใช่ไหมคะ
หาดบ้านเรา โคลนเป็นโคลนจ้ะ
คือถ้าเกิดไส้กรอกทรายเนี่ย เกิดมันแตกขึ้นมาพื้นที่ตรงนั้นแทนที่จะเป็นโคลน
แตก อ่า
แล้วก็มีสัตว์ทะเลอะไรที่อยู่ตามโคลนเนี่ย
อ่า
กลายเป็นทราย
ใช่
ก็หมดทางทำมาหากินอีก
หมดทางอ่า
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนทุกคนจะเข้าใจว่าอันนี้มันพังแต่ตลิ่งมันไม่ได้พังแต่ตลิ่งนะมันพังลึกไปในท้องทะเลสองสามเมตรเสาบ้านเราเนี่ยอ่าพอมันพังมาในในเสาบ้านเราอยู่ในหลุมฝังศพของคนโบราณซึ่งใต้ผืนแผ่นดินเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาล่มสลายไปยังไงหรือว่าไปอ่าตรงเนี้ยโดนสึนามิตายหรือว่าอ่า
คือถ้าเป็น ห้าร้อย ปีพันปีเราไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรถูกไหมฮะ
อ่า อ่า อ่าคือเราไม่รู้ว่าเขาล่มสลายไปยังไงโดนสึนามิตายหรือว่าโรคหาลงตายหมดทั้งหมู่บ้านเราจะพบสมบัติแก้วแหวนเงินทองอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่าเป็นเงินพดด้วงจะเป็นก้อนสนิมมาทุบเงินซีกเงินเสี้ยวเงินอาจเงินโสรสมีหมดซึ่งเป็นชุมชนที่ใหญ่โตมากเลยแต่อยู่ใต้พื้นแผ่นดิน
อืม นี่นี่ เลยถึงทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะเก็บของเหล่านี้
อ่าฮะ ใช่ คือที่แปลกอยู่อย่างก็คือว่าทำไมเขาเอาศพไว้ก็ตามเชคาบ้านทำไมแม่ไปฝังหรือไปเผาซะมาไว้ทำไมตามเชคาบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรากลัวผีที่สุดเลยพอโหพอบ้านที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะพังมาเสาบ้านอยู่ในหลุมฝังศพบางบ้านได้ถุนเนี่ยตั้งหลายศพบางบ้านก็ไม่มี ศพที่เราเจอแรกๆเนี่ยเราจะไปเผาไปประกอบพิธีไปฝังมีพิพาทราตโพนแต่ตอนหลังเรารู้แล้วตรงนู้นก็ขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นครับ
เต็มไปหมดเลย
ตัวใครตัวมันก็คือ
เลยเหมือนสุสาน
สุสานเลยปล่อยเลยก็คือว่าอ่าก็ก็คือปล่อยเลยเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พร้อมกันนั้นมันก็มีสมบัติขึ้นมาเรื่อยๆอ่าสมบัติอย่างเจอศพก็ต้องเจอเงินที่เขาใส่ปากผีมีถ้วยชามที่เขาขวางแก้วไหวเงินทองบางทีเป็นกระปุกกระปุกเลยอันนี้คือแบบเราไม่รู้ว่าความเป็นมายังไงในอดีต
แก้วแหวนเงินทอง แต่เราก็อยู่อย่างอย่างนอบน้อมก็อยู่อย่างเคารพพื้นที่
แต่ นอบน้อม อยากอาจ้ะ
คนที่เขาเคยอยู่มาในอดีต
ก็ก็ จ้ะแล้วก็คือทุกคนเนี่ยก็ดีใจนะว่าประชาชนเนี่ยเขาร่วมกันต่อสู้ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองนะ เพราะต่อสู้ตรงนี้ถ้าหากว่าชุมชนขุนสมุทรจีนอยู่รอดกรุงเทพก็ไม่พังแน่นอน
ถูกค่ะ
ใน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 ความคิดของทุกคนเนี่ยอยากดึงเพื่อนร่วมชะตากรรมมาด้วยไม่ใช่ว่าโอ้ยจะมารักษาแค่ขุนสมุทรจีนอย่างเดียว
ค่ะ
เราต้องการดึงเพื่อนร่วมชะตากรรมเราทั้งสิบสองและสิบสี่กิโลตั้งแต่บางขุนเทียนถึงป้อมพระจุลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดึงกันมานะคะให้เขาสร้างเขื่อนที่ สลายกำลังคลื่นไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องปลูกป่าด้วย
ค่ะ
ป่าอย่างเดียวไม่ได้เราเห็นไหมว่าในหลวงพระองค์ท่านทำอะไร เดี๋ยวเนี้ยโลกร้อนท่านปลูกทรงปลูกป่ามากี่สิบปีเห็นไหมเหมือนท่านจะรู้ท่านอัจฉริยะแค่ไหนว่าลูกหลานท่านจะลำบากป่าของท่านเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ดูดซับความร้อน ดูดซับน้ำให้ลูกหลานได้เอาอย่างได้ตามว่านี่พระองค์ท่านทำอะไรตอนนี้ที่บ้านเนี่ยมีคนมาทั่วโลกและทั่วประเทศ
ค่ะ
มาช่วยกันปลูกป่าตามรอยพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งถึงเราจะมาทำทีหลังแต่มันก็ไม่สาย
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีที่ลงมาช่วยกันก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะ
ค่ะ
ที่แบบนำสิ่งดีๆไปนำเสนอเพื่อทุกคนจะได้ตื่นตัวทุกคนจะได้รู้ว่าเราต้องช่วยกันแล้วนะเราต้องมาโดนด้วยกัน
ค่ะค่ะ
ธรรมชาติไม่มีใครเอาชนะเขาได้แต่ทำอย่างไรเราจะอยู่กับเขาให้ได้
ค่ะ
เราหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
ค่ะและไม่ใช่ให้บ้านขุนสมุทรจีนอยู่แบบหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะต้องช่วยกันเป็นแนวเป็นหน้าด่านยาวๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งให้ผู้ใหญ่พักก่อนช่วงหน้าไปดูในพื้นที่กันนะคะว่าที่ชาวบ้านรวมตัวกันอนุรักษ์พื้นที่พยายามที่จะบรรเทาน้ำทะเลกัดเซาะขึ้นมาด้วยวิธีการทำเป็นแนวไม้ไผ่เนี่ยนะคะลักษณะเป็นอย่างไรแล้วไปคุยกันตรงนั้นก่อนแล้วกลับมาค่ะ
นะคะ ห้า ห้าห้า ต้องช่วยกัน